สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับอ้ายแสนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พามากินย่างหมูนะครับ ย่างหมู หูหมู หน้ากากหมูพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงๆ อีสานบ้านเฮา เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์อ้ายแสนพี่น้อง เอาเข้าไปซอยกันเลยเฮาพี่น้อง ซอยกันเลยเฮา กับแกล้ม กับแกล้มพี่น้อง อู้ อู้ อย่า เอาเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บ บาดนี้มา เฮามากันบาดนี้ พี่น้องเฮามาบาดนี้ ซอย พี่น้อง ซอย ซอยเด้อบาดนี้ ซอยแล้วบาดนี้ ซอยแล้ว ซอยแล้ว ใส่ละ ปั๊บ โอ้ เหี่ย โอ้ อันนี้บ่ทันได้ย่างพี่น้อง แก้วน้ำบักซ่าคือหลายเด้ <laughs> แก้วน้ำซ่าพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องซอยกินแซ่บๆ กับบรรยากาศยามแลงๆ เฮ็ดง่ายๆ จั่งซี้แหละพี่น้อง เนี่ย คลิปสบายๆ อ้ายแสน บ่มีสคริปต์ บ่ได้ตัดต่อมากมายเด้อพี่น้อง อ้ายแสนเอาดิบๆ กันไปเลย <laughs> ดิบๆ เลยพี่น้อง กินสดๆ กันไปเลย ดิบๆ กันเรียวๆ เลยพี่น้อง นี่แหละ ซอยไปพร้อมกับแกล้มอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย นุ่มๆ เลย สีชมพูต้องเลยข้างใน ปึ๊บ นี่ ปั๊บ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โอ้ เอาคีบกัน ตอนนุ่มๆ พี่น้อง บ่ต้องสุกหลายดอก สุกหลายมันหยาบ <laughs> มันหยาบพี่น้อง มันหยาบ กินสุกมันหยาบเด้ โอ้ย โอ้ย แนวคีบนี่ก็ได้ สิหลุดมือก่อนพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ โอ้โห ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง นี่แหละว่าฮ้อนๆ เป่ามือ เอา คำแรก คำแรกพี่น้อง อื้อหือ เสียงมาพักมั้งครับ อื้อหือ เด็ด เด็ด หยุด มันกับแกงห้องพร้อม เบิดเท่านั้นทางแซ่บพี่น้อง มันสิแค้น มันสิแค้น ยังไงครับ ขออนุญาตจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลองคอ บาดนี้ คำสอง พี่น้อง ไง อื้อหือ เออ ขม อื้อหือ เด็ดน้องเด็ด นุ่มกรอบ นุ่มกรอบ แซ่บ เด็ดมาก กับแกงอย่างดี เยี่ยมมากเลย <laughs> เยี่ยมมาก กับแกล้มตอนแลงสิล่ะพี่น้องเอ้ย เข้ากันปานหยัง บรรยากาศยามแลงอีสานบ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่ายจั่งซี้ล่ะ โอ้โห ได้ที่ ได้ที่ แซ่บ น้องสิล่ะ ง่ายๆ สไตล์แสน ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจ ผู้ที่ติดตามรับชมอ้ายแสนนะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แสนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้อ้ายแสนกะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน สุผู้สุคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ